สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับช่องฟลุ๊ค ขวัญใจ ลำเพลิน OFFlClAL นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 4 โมง สิเคิ่งแล้วนะครับ เคิ่งแล้วล่ะ <laughs> เดี๋ยว โอ้ย คือจั่งบ่ถนัดแท้ถือกล้อง เดี๋ยวถอดสายชาร์จออก พอดีชาร์จพาวเวอร์แบงค์ไว้นะครับ โอเค บ่พะรุงพะรังแล้ว มาฮอดงานนะครับ ประมาณบ่าย 3 กว่าๆ นะครับ ตอนนี้ทางทีมงานกำลังจัดแจงตั้งเวทีนะครับ ตั้งฮ้าน เดี๋ยวผมมารอนะครับ สแตนด์บายรอทีมงานนะครับ มาลงพร้อม อัปเดตพื้นที่ ยังไม่รู้เลยว่างานอะไร เล่นอยู่ในวัดนะครับมื้อนี้ จักงานหยังบุ
ติสรณคมนัง นิฏฐิตัง ปาณาติปาตา
ข้างหน้ามันหยังรถแห่ติ
เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
อยู่ไกลๆ แต่ว่าบ่กล้าไปถ่ายนะครับ ลิขสิทธิ์
อทินนาทานา เวระมะณี สิกขา
อากาศมื้อนี้ฮ้อนบ่คักนะครับ มันมีฮ่มไม้ฮ่มไรให้อยู่ ถ้าเป็นงานที่ผ่านมา อุ้ย ตับสิแตก
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
นี่นะครับ พื้นที่ทางหมดสิเป็นทางทีมงานเฮาพักอยู่นะครับ อันเพิ่นกำลังทดสอบไฟอยู่นะครับ เห็นบ่ ไกลๆ พี่น้อง วัดร่มรื่นร่มเย็นนะครับ เหมาะกับการนอนมากที่สุดเลย แต่นอนบ่หลับนะครับ เพราะว่านอนเทิงรถมาแล้ว อีแหล่อยู่ศาลาหั้นนะครับ ศาลาพุ้นนะครับ อีแหล่ นอน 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 บ่ฮู้เมื่อฮู้คิง นอนได้นอนดี ยังว่าล่ะ นางเฮ็ดงานฮอดเช้า มีหลายคนนะครับ ทักเข้ามาถามว่า เป็นหยังคือบ่ลงคลิป พี่น้อง บ่แม่นบ่อยากลงเด้ อยากลง แต่ว่ามันบ่มีโอกาสเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ก็พากันพักอยู่จั่งซี้นะครับ พุ้นน่ะ ผ้าห่มเพิ่นสีน้ำเงิน อีแหล่นะครับ เนี่ยนะครับ ร่มรื่นร่มเย็นคือหยังนี่ อันนั้นนะครับ บ่อนผมนอนนั่งอยู่หั้น แต่ว่าสิไปลงพร็อพ ก็เลยเอาหอบกระเป๋าไว้ เอาไว้แต่ของที่บ่มีค่านะครับ ผ้าห่ม หมอน สาด ส่ำนั้น ตะแคง
อย่าลืมนะ คุกเอาให้แม่
ได้เลยครับ อ้าว จั่งใดตื่นละติ
เพิ่นนึกว่าตะเลยบ่
บ่ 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 บ่
ใส่ฟิลเตอร์ด้วยคลิปนี้
ไม่ใส่ เพราะดีอยู่แล้ว
เอา ขอบคุณค่ะ
แม่ มันดีอยู่แล้ว
พี่คะ เดี๋ยวนะ
พี่หล่อจังเลย
แสบคอ วันนี้จะออดิชั่นได้ไหมนะ
ออได้ไหม งานดอกให้แม่เลยแล้วเจอกันจั่งซี้ติ
งาน
อย่าหาเฮ็ดเดะ
ห้องไม่ได้เข้าหนึ่งไอของเนาะ
อ้าวถ้าร้องแล้วไอก็ไม่เป็นไรนะ
เสียงเป็นหวัดได้หนึ่งเบิบอยู่ อุ้ยเดี๋ยวต้องให้คุณครูฟลุ๊คสอนแล้วก็เป่าแคนให้ร้องแล้ว
ได้นะ ลองเบิ่งบ่ล่ะ
ได้ เดี๋ยวต้องไปหาหมองเงียบๆซะก่อน หมองที่ไม่มีคนนอนนะ
อันนี้คนนอน
ไม่ได้ดี
เพราะว่าแต่ว่าคีย์ B คีย์ B มันเป็นแคนน้อยเดะ ถ้าเกิดผู้หญิงร้องมันสิกดต่ำโอกโอกโอกอยู่เดะ
มันจะลงต่ำบ่
มันเขาเอิ้นหยัง มันสิเข่ง เสียงมันสิเข่ง ถ้าผู้หญิงเสียงแคนมันต้องใหญ่ เสียงแคนต้องทุ้ม อันนี้เสียงมันแหลมมันเหมาะกับผู้ชายเสียงใหญ่ เป็นแนวนั้น
แค่นี้บ่
แม่น มันมีคีย์มันมีแคนน่ะ
ทำไงดี
แต่ว่าแคนอ้ายตันนั่นน่าสิโอเคอยู่ คีย์ G เพราะว่าผู้หญิงส่วนมากจะรำ F G กับ อิหยังวะ มี F มี G มี D
บ่ไปลงพอบบ่
ก็นี่เดะ ก็เดี๋ยวสิย่างไปนำกันอยู่
เอาเหรอ
แม่น เพราะว่าย่างไปรอบหนึ่งแล้วเขาขยับรถก็เลยหาถ่ายคลิปจักรอบหนึ่งแล้วจั่งไปลง
นี่ถ่ายได้ตั้ง2 คลิปแต่ลงไม่ได้ แล้วก็ซอค่ะ
เพราะว่า
งงมากแบบโอ้
<chuckles>
my god แม่ก็เลยไม่ลงเลย
มันเป็นเพลง ในค่ายเราเหรอ โอ๊ย ถ้าบ่ในค่ายก็ติดเรียบร้อยเท่านั้นติ ถ้าในค่ายได้แล้ว อาจารย์อนุมัติแล้ว
ติดแต่ว่าเอาลงได้ใช่ไหม
ถ้าในค่ายเราใช่ไหม ได้ ในค่ายเราบ่มีลิขสิทธิ์เลย
เลิศ
เพราะว่าอาจารย์อำนวยเพิ่นจัดการให้แล้ว
เลิศ
ตอนแรกไปเบิ่งคลิปเนาะ ถ่ายติดเพลง ค่ายเจ้าของเนี่ย เอ้า มันคือขึ้นลิขสิทธิ์วะ พอไปเบิ่งอีกรอบ เออ หายแล้ว
พวกฉันนั่นคืนลิขสิทธิ์อยู่ดิ
ไม่รู้ว่าต้อง
แต่ว่าเป็นเพลงเจ้าของ
เพลงหยัง เอิ้นรักติ
เอิ้นหาก็เอาบ่แฟนสิเป็นให้
ต้องรอเบิ่งล่ะมั้ง เดี๋ยวเพิ่นค่อยค่อยเคลียร์ทีละช่องหรือเปล่า
พี่กำลังจะไปหาอาบน้ำเลย
โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้เราลงไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องฟลุ๊คขวัญใจลำเพลิน Official ด้วยนะครับ
พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
แล้วก็ฝากติดตามช่องน้องหยกประภาดา
ประภาดาลำเพลิน Official นะคะ
ขึ้นน้องเนาะ หรือว่าแค่หยกประภาดา
ยกซื่อๆยกประภาดาลำเพลิน
หยกซื่อๆ
Official ด้วยจ้าฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC ติดตามเป็นกำลังใจให้น้ำในด้วยค่ะเด้อส่องนิดหน่อยแล้วค่ะ
ช่องน้อยๆ ช่องหรือซ่อง
<coughs> ช่อง
ช่อง <laughs>
ขอโทษค่ะพ่อไม่ชัด <coughs> โอเคค่ะพ่อกันคลิปหน่อย
บ๊ายบาย
เจ็บคอ